เอาดิเอาดิเอาเลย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 
กระดอเรนเจอร์ว่าไงจ๊ะ กระดอเรนเจอร์ที่ตายอย่างทรมานเฮียตายอย่างทรมาน
พวก กูมาไอ้สัตว์พวกกูมาไอ้เหี้ยพวกกูมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกกูมา
โอ้ยฟรีไม่มีมานานี่หว่ากูนึกถ้ามึงมีมานามึงสับลาดไปเลยนะเว้ย
เมื่อกี้กูสาเดินออก
ตัวไหนลาดได้มึงลาดเลย
กู
เออ
เดินออกกันมาแล้วนะ
กูไม่มีมานะไอ้เหี้ย
กูเดินออกกันเลยเมื่อกี้เนี่ย ว่าไงจ๊ะเบบี้ ไอ้สัตว์เอ้ยเด็กเหี้ยเอาเด็กเหี้ยมึงตาย ไปไหนไอ้ เออลาดไปเลย
อ้าวไอ้เหี้ยกูโดนดึง
ไอ้ดอง เจอดอวะ
โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยตะเวนทุบกูนั่งแหกไอ้สัตว์
ลบมีอะไรวะ
โดนไปได้ไอ้เฮีย มันมีหวานบน กูหมดกับ skill ไอ้
ขี้เยอะจังวะ
โดนกัดทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยกู
เฮียนั่นไปละ
ลาดกูไปเลยลาดกูไปเลย
ไอ้สัตว์อติไม่ทันตายก่อน โอ้โหไอ้สัตว์แม่งแท้กูไอ้สัตว์นี่ มึงแท้กูเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
เตะ
มันแท้ไอ้เหี้ยกูทำไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้สัตว์
ตรงเนี้ย
กูกดอติรัวๆเลย
มึงไม่ยังติอยู่
ยังมีกูคนเดียวไม่เห็นภาพอยู่คนเดียวหรอกกูเนี่ย กูกดอติรัวๆเลยไอ้เหี้ย
ลบไม่ตีมันนะ เออลาดไปเลย
โดนไอ้นี่อยู่โดนใบโดนใบโดนใบ
ระวังระวัง
เหี้ยปัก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 
เดี๋ยวกลัวตายเองไอ้ปักอะ ไอ้กันดะ
ไอ้สัตว์ เคแรกๆไล่ฆ่ากูเหรอพวกมึงอะฮะ ไอ้สัตว์ แรกๆไล่ฆ่ากูเหรอฉาดอะไรขึ้นฮาร์ด
อืมหาซะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
วินวอล์กใหญ่สัตว์ คุ้มไหมเนี่ย
เฮีย มันแค้นมึงจัดเลยเฮียมันยอมตายเลยแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกก็ยอมตายเลยสัตว์ ต้องใส่ตัวว่ะ
สาบดิสาบทิ้งไปเลย
ไม่มีอันตีไอ้สัตว์ ไม่มีเหี้ยกูมีกูใช้ไปได้ชิบหาย44 วิเนี่ยเหี้ย ไปไหนไอ้สัตว์
ใช่
ไปไหน มึงดึงไปไหนศพเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ไง
เอาดิ อ้าวเจ๊ง มึงยืนแช่ในโคไฟล์เฮียมึงเจ๊งไอ้ฟิล์มกดดันดิ
ไอ้สัส เหี้ยแรกๆเล่นกูไม่เยอะอีดอกไอ้เหี้ย แค่โดนตัวปลอมก็ร้องก็ได้สัส
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยสัตว์เดียวปะ
ตาย
เอาไปใต้เหี้ย
ไอ้โซเบเซนมาเฮีย ปึ๊บสโลว์ล็อกลงไป
เอาไป
เว้ยโซเบเซนกูอะไรจะไปเต้นเนี่ย
วิ่งสี่สัตว์ไอ้สัตว์วิ่งสี่เหี้ยเหี้ยวิ่งสี่สัตว์ไอ้สัตว์วิ่งสี่
ตีไม่ออกกูบอกแล้วเห็นปะล่ะ
วิ่งสี่เหี้ย วิ่งสี่สัตว์
เอาดิ
ไอ้สัตว์วิ่งดิ
มึงก็วิ่งดิสัส
เหี้ยกูวิ่งดิเหี้ย
ไอ้สัตว์
โดนไป skill 2ไม่ได้ไอ้เว้ย
มึงก็วิ่งดิสัส
ไอ้เหี้ยไอ้ฉาดกูโคตรไกลอ่ะ
นี่เอามาแล้ว มีนัดปะ
กูโดนใบอยู่อ่ะ
กูโดนกัด
กูถ่วงไปละ
เอาเลย เออเอาไปเลย
ไปออก
นะ
ออกสเปนปั๊มก๊อตแล้วนะ เพราะว่ากอนดามีแมนต้าหรอ กูปลดอาวุธไปแล้ว เดี๋ยวกลับ
อุ้ยสัตว์
ไอ้สัตว์ เอาไงล่ะ มึงออกมาไอ้เหี้ยกอนดะ ไปยาวนะใช่ไหมไอู้สัตว์
ออกมาด
ไอ้เหี้ยไม่ตายสัตว์
โดนไฟเผาเล่นไอ้เหี้ย ไอฟิปตาย
โอ้โหตายจริงไอ้เหี้ย
เอางี้แกห่วย เอากูอัดข้างหลังกันนะ มีใครตายไหมทีมเรา
โดนใบวะ
โอ้นั้นไปแล้ว
แม่งกัดกูกับอีดอกนี่
ไม่สนใจนะกูตีดอนะ
กูก็ไล่ดอยอยู่นะ
ไอ้เหี้ยมันกัดใครวะกูไซโคนขึ้นไปแม่งเลยสัตว์
สัส
เมื่อกี้ เหี้ย ตีไปน้องสัตว์ ต้องให้พี่เหนื่อย
ไอ้เหี้ยกูเดินเลาะหลังเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย สเวนมาเอากูเลยไอ้สัตว์นี่แหละไอ้ผ่านมากูเอาพัน
ไอ้เหี้ยสเวน วิ่งมาหากูไอ้เหี้ยแม่งกูกดเขียวแม่งเปลี่ยนไปที่ลบเลย
ไอ้เหี้ยปักมันซื้อเกิดมาเหรอ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
เกิด
มันตายข้างบน
เฮ้ย
เออกูว่า
เมื่อกี้
เจอกิโลเอ็มพี
ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่แม่งกูเอตอสให้มันแช่ไอ้นี่กู
ไอ้เหี้ย support เรานี่ไอ้เหี้ยนี่เราไปทุกไฟเลยเพราะว่าเนี่ย
เนโคพายกู
หลักสี่สิบ
โอ้ยเหี้ย กู43ไอ้เหี้ย
โอ้โหตัง
โอ้คิวกันบ้าที่ผาย60ตัวไอ้เหี้ย
ขโมยเถื่อนนี้อะ